ก็ได้นะอาจารย์
นะครับอาจารย์แซม
คนละไลค์คนละแชร์นะคะ
อแซมเกาะแก้วนะครับผมตอนนี้
เขาเรียกอะไร
แชร์
กำลังนะครับ
เกาะแก้วนะคะ
เป็นอาจารย์ที่ ให้แนวทางแม่นนะครับผม
ใช่
ตอนนี้ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหยียบดิน
โอ้ยโอ้ยเหยียบตีนคุณ
เฮ้ย
โอ้ยนอ
เนี่ยเราก็ออกฟังช่องนู้น
นะ
ทางนู้นก็ออกช่องเรา
มันเยอะ
ฟังมันออกฟังคนเขาเขาออกฟังนี่
สิบช่องจังเด้อ
อ๋อแซม
ของคนละสองร้อยเด้อ
ออกช่องนะคะคุณผู้ชม
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเข้ามาแล้ว
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
แชร์เยอะๆนะครับผมแชร์เยอะๆจะได้มองเห็นทั่วโลกกันอ่ะ
อาจารย์มองดูเลขธูปเลยนะ อาจารย์จุดเองอาจารย์
อาจารย์จุดธูปแล้วบ่
ใครกลัวเสียงดังก็ปิดหูก็ได้เด้อ
อาจารย์จุดเอง
ฮะ จะจุดประทัดแล้วใช่ไหม
จุดประทัดบ่
จะจุดแล้ว
เอา
บอทำพิธีก่อนนะนะ
ค่ะต่อไป
วันนี้ อาจารย์จะให้ตัวไหนก่อนเนาะ
ให้ดู
อ๋ออ้าว
หางประทัดก่อนค่ะ
ทำไมอาจารย์นั่งหันหลังให้เรานี่
สร้างเอาบ่
ฮะ
มีใครกลัวเสียงดังไหม
แม่นเราอยู่ผิดหม้อง
มันจะผิดมองบ่
ไปฝั่งโน้นค่ะ
ฮะ
โอ้เดี๋ยวกหันมาพี่ละ
อ๋อ แต่
อืม
ทำพิธีหรือยังนี่
ยังกำลังสิเริ่ม
อ๋อกำลังสีเริ่ม
แมน
อ๋อตอนนี้กำลังอาจารย์กำลัง
คุยกับชาวบ้าน
สนทนา กำลังคุยกับชาวบ้าน
แมน
คุยกับผู้โชคดีเนาะ
แมนจ้ะ
โอ้
พี่น้องมาหลาย
ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เรามาหลาย
มีแต่ผู้เศรษฐีหลักแสนหลักล้านนี่นั่งอยู่ในนี่
แมน
แม่นบ่ครับ
อืม
อืมมา
งวดนี้มันไม่แน่ไม่นอนหรอกเพราะว่าหวย
นี่ค่ะมาหลายค่ะ
ยูทูบฟังคนตีกันว่า
มาหลายค่ะ
อยู่คนละฟังกันนี่
ดูดูยูทูบฝั่งโน้นนะคะ
มันก็
ฮะ
นั่งสมาธิไปปุ๊บอาจารย์งวดที่แล้วน่ะ
ฮะ ยูทูบคนละฟังนี่
อืม
ตีกันว่า
อาจารย์นั่งสมาธิไปเห็นเลขมันขึ้นมาเก้าศูนย์เก้า
เดี๋ยวพระเจ้ากันมานี้
ตัวใหญ่
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็แล้วมานอนฝันอีก
โอ้ เสียบตา
อาจารย์ก็มานอนฝันว่า ได้ขับรถขึ้นไปขึ้นมา แล้วทีนี้รถอาจารย์ก็ทะเบียนห้าศูนย์เก้า
นั่นโทรศัพท์
ทะเบียนห้าศูนย์เก้า แล้วทีนี้นั่งสมาธิได้เห็นเลขมันขึ้นมาศูนย์เก้าเลย อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขตัวเดียวกัน ก็เลยว่ายังไงก็มีเก้าแน่นอน ถ้าจะมาก็ศูนย์เก้าเลยตรงๆ แล้วทีนี้วันนั้นอาจารย์ก็เข้ามาดูใหม่ อาจารย์ก็มาเจอต้นโพ พอดีก็ด้วยนี่ก็บอก ถ้าศูนย์เก้าออกกันไปเลยนะเก้าหัว <laughs> โดยความบังเอิญแล้วก็
ก็เลยมาขึ้น
ก็เลยมาพาลูกศิษย์มาแก้บนวันนี้ให้กับ เจ้าที่เจ้าทางท่านอันนี้ แต่งวดนี้อาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับ ถ้าอาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับงวดไหนงวดนั้นหวยมาแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าจะออกอะไรคือหวยอาจารย์เนี่ยมันจะ ถูกมันจะเข้าอีก เพราะอาจารย์เนี่ยเคยให้หวยเข้ามาประมาณสิบงวด เนาะ ถูกติดต่อกันมาเจ็ดงวด แต่ว่างวดที่อาจารย์ไม่ได้ออก YouTube นั่นคือไม่นับนะ แล้วก็หวยอาจารย์จะให้ตัวเด่น แล้วก็ เด่นเข้าสองงวด แล้วก็งวดนี้มาศูนย์เก้าตรงๆ แต่งวดหน้าอาจารย์คิดว่ามันน่าพลาดรอติดตามได้เลย ก็รอติดตามนี่แหละ YouTube ทุกช่องที่มาหาอาจารย์ก็จะเป็นคนถ่ายอาจารย์แล้วก็เราก็ติดตามไป ติดตามแล้วก็ติดตามชม YouTube ทุกช่อง อาจารย์ก็บอกว่า ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเรื่องอะไรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้ได้ แล้วก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะเขียนให้ แต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าวันนี้มีแค่เลข ประทัดให้เราไปเสี่ยงดวงเดี๋ยวอาจารย์จะจุดให้ แต่เลขประทัดก็ไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะอาจารย์เคยจุดแล้วมันเข้า
ใช่ละ
เห็นอาจารย์บนไว้แล้วน้องงวดนี้นะอาจารย์
คุณ
บนไว้แล้ว เพราะว่าถ้าบนไว้ว่าเข้าสามตัวหัวหมูเอาเอาอีกยี่สิบหัว
ยี่สิบหัว
แต่ยี่สิบหัวก็ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเกินนั้นอีกลูกศิษย์ก็จะเอามาก็ คนละหัวคนละหัวใช่ไหม คนละหัวคนละหัว เออ
อืม
สามตัวตรงก็เยอะกว่านั้นนะถวายคนละหัวคนละหัว เพราะ มีเจ้าภาพหนักอยู่แล้ว
อาจารย์เล่าประวัติต้นโพให้ คนฟังนิดนึงว่าเป็นมาอย่างไงต้นโพอาจารย์
ก็ประวัติต้นโพเนี่ยมันเหมือนกับว่าแต่ก่อนมันเกิดคู่กันกับต้นไทร
ต้นโพยังไง
ครับ
แต่ก่อนสมัยอาจารย์เล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเคยตัดทิ้งไปแล้วทีหนึ่งแล้วเขาก็เกิดอีกแต่ก่อนก็เกิดคู่กัน และสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์เล็กๆมันจะมีเหมือนกับว่าอาจารย์มองมามันเป็นนก เหมือนไก่ตัวใหญ่เลยตัวสีดำเลย
ครับ
ตาสีแดงเลยเห็นกับตาเลยนะ แล้วก็ยืนอยู่ก่อนที่อาจารย์จะเจออาจารย์ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแต่ก่อนมันจะเป็นสระเก่าอยู่ตรงนี้
อืม
ทางเกวียนโบราณนะตรงเนี้ย
ครับ
เป็นอ่ายังไม่ได้ทำมาเนี่ยแต่สมัยโบราณ ก็อาจารย์ก็มองไปเห็นยืนตาแดงเลย
อ๋อครับ
แต่เป็นเป็นนกนะตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
เป็นไก่นี่แหละตัวใหญ่ทีนี้ก็ ตอนเด็กๆอาจารย์เห็นนั้นก็กลัวไงทีนี้ก็ กลัวก็เลยวิ่งหนีไปบอกคนให้มาดูว่าอาจารย์เห็น เห็นอะไรไม่รู้ยืนตัวใหญ่มาก็หาย ก็อยู่ตรงเนี้ย ทีนี้ต้นโพก็เกิดขึ้นเกิดก็ทีนี้ก็ปล่อยให้เกิด แต่ตรงนี้อาจารย์เคยขอหวยเราประมาณสามงวดซ้อน คือขอว่าหวยจะออกอะไรให้จุดธูป ขึ้นมาเป็นตัวเลขที่ที่จะออก สามงวดเลยนะที่อาจารย์จุด
แล้วที่ไปที่มาที่อาจารย์บอกต้นโพให้เป็นเงินล้านตอนนั้นให้
ห้าสี่
ตอนไหนอาจารย์ที่ว่า
ก็
ผมเห็นเลขห้าสี่แล้วนะครับ
ช่วงนั้นที่อาจารย์ตอน YouTube ยังไม่ได้มาทำข่าว
ครับ
ผมเห็นเลขห้าสี่ที่
อาจารย์ก็ มานั่งอยู่นี่
หูหมู
ก็บอกว่าขอไอ้ขอหวยนะสามตัว
ผมยังไม่บอกใครครับผมเห็นคนเดียว
งวดนี้บอกว่าให้มันออกห้าหนึ่งเก้านะ ก็
ผมเห็นห้าสี่ที่ที่หัวหมูนะครับ
ห้าหนึ่งเก้าปีที่แล้ว เมื่อ
ไหน
อาจารย์ก็ให้ไปเลยเขียนห้าหนึ่งเก้าออกห้าหนึ่งเก้าเลย
ผมเห็นห้าสี่แล้วนะครับผม
ตรงตรงเลย
ตรงๆแล้วก็สามตัวก็จะมีเก้าศูนย์สาม
ห้าสี่หัวหมูเห็นไหม หัวไหม หัวแรก
หกศูนย์ห้า
หัวแรก หัวแรกหัวแรกนี่
ที่อาจารย์ให้ตรงๆไว้นะ แล้วก็สามตัวนี่จะมาแต่สองตัวเนี่ยมาจนลืมแล้วไม่รู้มาตัวไหนเพราะเพราะถูกบ่อยสองตัว
เออ หัว ที่หู
สองตัวนี่ให้ถูกบ่อย
เห็นไหมหูแรกเนี่ยหูแรก
แต่เลขสามตัวเนี่ยอาจารย์นับได้เลยว่ามันเข้ามากี่งวดกี่งวดมีตัวไหนตัวไหนบ้างแล้วก็มีถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งก็มีลูกศิษย์ถูก
อืมมันบัง
ได้หกล้าน
มัน
เออเห็นอยู่เด้
เห็นไหม
อยู่ต่างล่างเห็นบ่
ดูตั้งล่าง
ใช่ใช่นี่แหละถึงเรียกว่า
หาซีชัดเจ้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยับไปอีกหน่อยนึงดิ
ต้นโพเงินล้าน เพราะว่าได้จับเงินล้านมาแล้ว
เห็นมั้ย
ก็เลยก็เลยเรียกว่าต้นโพเงินล้าน
โอ้ยหาใหญ่เนาะ
เป็นไงวะ
โอ้ยใหญ่คัก
วันนี้
หา
ใหญ่แน่
ก็เลย
ซี
เออหาซีแหม
ลูกศิษย์ก็เลยมีโอกาสมาหาอาจารย์ก็เลยมา
หาซีที่หัวหมูพี่น้องไอ้หูหมู
เรื่องของการแก้บน งั้นก็
หาซีอยู่ที่หูหมู
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะจุด
เดี๋ยวมันจะ
ประทัด
นี่แม่นี่นี่ชัด
ตรง เดี๋ยว
ดูตัวเลขเนาะ
ชัดเลย
เดี๋ยวจะตรงกับอาจารย์บอกกันเนาะ
อืม
หูก็หา
นี่เห็นบ่เนี่ย
อืม
หูก็หาหมูก็มีสี่
นี่นี่
เจ๊
ขาเลย
นี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่
อาจารย์ไปไหน
ไป
อาจารย์ไปไหน
อาจารย์ก็เปิดได้
จุดประทัด
อาจารย์จะไปจุดประทัดบ่
เอา เดี๋ยวลุ้นหางประทัดว่าจะตรงกับตัวเลขอยู่ที่ หูหมูมาพี่น้องเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปส่องก่อน
เอฟ ซี เข้ามาเด้อพี่น้อง
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแชร์เยอะๆเด้อทุกคนทุกท่าน
เกมไรครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะครับเลขหางประทัดจะออกมาเป็นตัวไหนกัน ขออนุญาตเดินไปนี่เด้อ
อาจารย์เลขหางประทัดอาจารย์แซม
นู่นครับ เลขหางประทัดอยู่บนปลายไม้นู่น หางประทัดอยู่บนปลายไม้
ใครที่รับชมอยู่ทุกช่อง ใครที่รับชมอยู่ทุกช่องก็กดไลค์กดแชร์เลยนะวันนี้เป็นวันมงคลที่อาจารย์ได้มาแก้บนแล้วก็ทุกช่องเลยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพราะว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะถูกหวยแน่นอนถูกหวยแน่นอนกดไลค์กดแชร์ถูกหวยแน่นอน
สาธุ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
สาธุสาธุ มาแล้วอาจารย์อ้าว
เดี๋ยวให้อาจารย์ประกาศดังๆเลยก็ได้เนอะ
เอออาจารย์ประกาศเลย
รู้สึกว่าจะมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ นะครับกล้องเยอะมากนะครับ
หลายจนหาหมองเขาอะไร
ครับแต่ละคนก็สองสามกล้อง
อ้าว อ้าวรู้
เลขหางประทัดก็คือ
ฟังชัด
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
ๆเจ็ดห้าแปดกับสี่
กับสี่สอง
สอง
สี่สอง
เจ็ดห้าแปดสี่สองนะเจ็ดห้าแปดสี่สอง
อาจารย์หมุนหมุนหมุนฝ่ามือหน่อยครับ
เลขแก้บนวันนี้ได้เจ็ดห้าแปดกับสี่สองเด้อ
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าก็ตรงกับทะเบียนรถอาจารย์อีกเหมือนเดิม
เจ็ดห้าทะเบียนรถยังไม่ออกเนาะ
เจ็ดห้าแปดสี่สอง
อืม
ด้านหน้า
เจ็ดห้าแปดและสี่สอง
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วย
มีเลข
เจ็ดห้าแปดกับสี่สองนะครับเลขหางประทัด
มี เจ็ดห้าแปดเลขหางประทัดของอาจารย์
เอาเอาครับผมอาจารย์นิ่งๆครับนิ่งๆนิดนึงครับ
เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับรอเลขธูป
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เจ็ดห้าแปดกับสี่สองเลขประทัดเด้อเอาไปเสี่ยงดู
เลขประทัดหมุนหมุน
วันนี้ได้เลขหางประทัดไปก่อนนะครับ
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
อาจารย์หมุนมาแล้วครับผู้ชมหมุนมาแล้วเด้อดู
วันนี้ ได้เลขหางประทัดไปก่อนเด้อ
ชัดๆดู
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
ชัด
เจ็ดห้าแปดกับสี่สองเด้อ
ไหนทางนี้หน่อยค่ะ
อืม
ๆห้าแปดกับสี่สองนะครับผู้ชม
เมื่อกี้เห็นอยู่ที่หูหมูนะครับห้าสี่
ห้าสี่เหรอ
อาจารย์หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วพี่น้อง
ไม่รู้ไม่รู้ผมเห็น
เห็นคนเดียว
เห็นคนเดียว
ชัดๆมาทางนี้ด้วยนะครับอาจารย์นี่ชัดเจนครับ
ไม่แน่นะไม่แน่
เออ
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
ห้าแปดกับสี่สอง
เจ็ดห้าแปดสี่สองเนื้อพิมพ์เอาครับ
พิมพ์เอาเลขหางประทัดเด้อแต่เลขอาจารย์ยังไม่ปล่อยเด้อ
อันนี้เลยครับ
อันนี้เอาเลขหางประทัดไปก่อน
หางประทัดไปก่อนเอาฟังคุณน้ำอาจารย์ครับ
ไปก่อน
แต่อาจารย์บอกว่าสวยนะครับเลขสวยไหมอาจารย์
สวยเพราะว่ามันตรงกับเลขทะเบียนรถอาจารย์
เลขทูบตัวไหนเนาะ เลขทูบตัวไหนครับอาจารย์เลขทูบที่จุดไว้ได้ตัวไหนครับ
ฮะ ได้หนึ่งเก้าแปด
เลขทูบหนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
เลขทูบ
เลขทูบหนึ่งเก้าแปด
เลขทูบหนึ่งเก้าแปด
เลขธูปหนึ่งเก้าแปดครับ
แต่ว่าเลขนี้ก็สวยนะนี่เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เลขหางประทัด
อาจารย์บอกว่าสวยนะครับแต่ว่าอาจารย์
ใช่
สวยสวยสวย
ต้องรอนั่งสมาธิก่อน
เลขหางประทัดไปก่อน
สวยครับสวย
ใครที่จะไปเสี่ยงดวงก็เอาไปเสี่ยงดวงกันก่อน
ครับ
ใครที่เสี่ยงดวงก็เสี่ยงดวงกันก่อน
หรือจะเอาไปต่างประเทศก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ไปต่างประเทศก็ได้
อืม
ห้าแปดกับสี่
เจ็ดห้าแปดสี่
อ่ะวันนี้
สอง
สอง
ก็คือได้เฉพาะเลขหางประทัดแล้วก็เลขธูป หางประทัด
ตัวนั้นน่าจะ น่ะตัวนั้นก็เก้าห้าแปด
อ่า
อ๋อ
เมื่อเช้าก็จุดไปอยู่บ้านก็ได้เจ็ดห้า
อ่าตัว
อ่า
คือที่ลูกกับเจ็ดห้า
เดียว
ไม่แน่
หมดจ้ะ
มีแต่เลขห้าเลยวันเนี้ย
เลขห้า
ห้า
อันนี้ก็เก้าห้าแปดแต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้อะไร
สงสัยเขาให้แต่อันนี้แหละค่ะ
เออ
อัน
ใคร
อ่า
แต่
เออให้แต่อันนี้แหละ
อาจารย์
แต่เมื่อเช้าจุดที่บ้านน่ะจุดเปิดเปิดโลกน่ะได้เจ็ดห้า
ได้เจ็ดห้าตัวเดียวตัวเดียวกันมัน
สามเจ็ดห้า ตัวเดียวกันหมดเลยมีแต่เลขห้าเลย สงสัยจะมาเลขห้ามั้งวันนี้เนี่ย
อืม
เออ
ห้ามาแรง
ห้ามาแรง สงสัยจะว่ามาเลขห้าแล้วมั้ง
เจ็ดห้าแปดกับสี่สองนะครับเลขหางประทัด
เจ็ดห้าเนี่ยตรงกับทะเบียนรถอาจารย์
เลขธูปก็หนึ่งเก้าแปด ส่วนเลขอาจารย์นะครับยังไม่ได้ยังไม่ปล่อยนะครับผม
ศูนย์เก้า
ใช่ยังไม่ปล่อย
นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์แซมยังไม่ปล่อยออก
งวดนี้รวยแน่นอนอาจารย์
ออกนะครับ
รวยแน่นอนรวยแน่นอน
มั่นใจยังไงก็รวยแน่นอน
อ่ารวยแน่นอนนะครับวันนี้รวยแน่นอนนะครับ
สาธุบ้านอาจารย์มา ไปไปบ้านอาจารย์มานะคะ
รวยแน่นอนอาจารย์แซมบอก
ไปไป
อาจารย์
อดีต